เขาไม่เคยเห็นจดหมายนั้น งั้นเขาก็ไม่ได้ทิ้งสินะ ตอนนั้นฉันคงจะเข้าใจผิดไปเอง จริงๆแล้วเขาไม่รู้อะไรเลย เมื่อกี้ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เอ้ย เข้าใจผิดแต่แรกเลยเหรอ ให้ตายเถอะ ก็ได้ แต่ยังไงฉันน่ะก็จะไม่สนใจนายอีกแล้วล่ะ ดีละ ทีนี้ก็จะได้ไปจัดการตัวปัญหา ฉันจะฉีกเธอให้เป็นชิ้นๆไปเลย ผู้หญิงคนนี้ นี่ เออ นั่นมันอะไรเนี่ย สวัสดีตอนเช้า คาโนะ เฮ้ย ต้องอวดตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ ผู้หญิงที่ออกไปเมื่อกี้น่ะ ใครน่ะ นายตาบอดเหรอ นายจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้หรือไง ผู้หญิงที่นายไป one night stand ด้วยน่ะเหรอ เฮ้ย ให้ตายเถอะ พี่เปย เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ครั้งนี้ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ ท้ายที่สุดการเป็นมนุษย์น่ะ มันก็ยากที่จะเข้าใจอยู่แล้วล่ะ หลังจากอดทนมาหลายปี ฉันก็คิดว่าเธอปฏิเสธฉันมาตลอด ฉันถึงได้ไม่กล้าเสี่ยง ที่จะเข้าหาเธอ ฉันไม่ชอบนาย ฉันเกลียดนาย เพราะฉะนั้นน่ะ อยู่ให้ห่างฉันซะ ถ้ารู้ว่ามีจดหมายรักแล้วก็ ฉันก็คงจะอยากจูบเธอให้มากกว่านี้ <laughs> นี่ กรมประชาสัมพันธ์นะได้เตรียมสำเนาชี้แจงไว้แล้วนะ นายก็แค่บอกว่าเมื่อคืนไม่ใช่เรื่องจริง อาจจะเป็น เอ ไอ ที่สร้างขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายเพราะมันสามารถเปลี่ยนหน้าได้ ไม่ล่ะ อะไร เราจะชี้แจง แล้วนายจะไม่ทำได้ไง ถ้าชี้แจงแล้ว ฉันจะมีเรื่องอะไรไปหาเธออีกล่ะ เอ๊ะ นายคิดจะไล่ตามเธอเหรอ ไม่เอาน่าพี่เปย อย่าทำแบบนี้สิ การตกหลุมรักน่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ อีกอย่าง นายมีไปเย่กวงแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้านายมีคนอื่นแล้ว เธอล่ะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าลีจิวคือแมวน้อยที่เขาแอบชอบมาหลายปีแล้ว แต่พวกเขาเป็นศัตรูกันไม่ใช่เหรอ นี่ อยากลองไหม รสชาติมันอร่อยนะ โอ้ น่าสงสารจัง เอ้ย ให้ตายเถอะ ฉันต้องทำไงเนี่ย ฉันจะต้องแยกพวกเขาออกจากกันให้ได้